ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในรายการ Little b w o ผม Little นะฮะ หลังจากที่หายไปนาน <laughs> คือผมก็มัวแต่ทำ intro นะฮะ แล้วก็อะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมอ่า Don't Stick Together ฮะ ซึ่งครั้งนี้มาคนเดียวนะฮะ ความจริงเกมนี้มันเล่นได้หลายคนแหละ แต่ว่าไอ้บรรดาเพื่อนๆของผมนะ มันยังไม่ซื้อนะฮะก็ตามนี้ตามเกินไปนะฮะนี่ก็เป็นโลกที่ผมเล่นไปแล้วผมก็เรียนเรียบร้อย <laughs> โหดมากๆฮะ ซึ่งเกมนี้ผมยังไม่รู้อะไรมากนะฮะ ก็ไปเล่นไปพร้อมกันเลยดีกว่า เกมนี้นะครับผมเล่นไป สามสี่ ครั้งนะฮะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไม่ติดทุกครั้งด้วย <laughs> ปวดใจมากนะครับผม ช่วงนี้ก็หลายๆอย่างนะ ก็จะทำการอัปเกรดนะฮะ ซึ่งหลังจากไอ้อะไรนะ เปลี่ยนไมค์ก็เปลี่ยนคอมพิวเตอร์จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็มาในเกมกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำนะก็คือแอคนะฮะ ไม้ แครอทก็จำเป็นซึ่งผมก็เจอ secret อะไรในเกมนี้ไปเยอะพอสมควรนะ ก็อาจจะมีบางช่วงที่ไม่กลัวนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะว่า คือแบบหัวร้อนอ่ะ คือถ่ายวิดีโอแล้วไฟล์วิดีโอใช้ไม่ได้นี่เป็นอะไรที่หัวร้อนมาก นะฮะ ก็ตอนนี้เราก็รีบตัดไม้ก่อนมืด ก่อนที่ชีวิตเราจะอยู่ยากนะ เกมเกมนี้ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายเท่าไหร่นะ อาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ผมจะจะไปดูวิกิเพื่อหาความรู้นิดหน่อยนะฮะ การที่ไม่มีความรู้มากเกินไปก็จะทำให้ตายบ่อยโดยไม่จำเป็นนะ ดูอย่างพอเหมาะนะ แต่ผมจะไม่ดูนะว่าวิธีการกำจัด monster หรือวิธีการกำจัดอะไรนี้ ผมจะพยายามจะไม่ดูนะ แต่ว่าแมงมุมผมรู้ละต้องฆ่าไงนะฮะ เพราะว่าลองลองมาละ ตายมารอบ <laughs> อันนั้นแหละ ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ความอยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า ลงมาเรื่อยๆนะครับผม ตัดไม้ไปเรื่อยๆฮะ เราต้องหาอาหารด้วยนะฮะเกมนี้ ฝั่งนู้น เป็นอะไรวะ น่าจะเป็นทะเลทรายนะ กลับเข้ามุมกล้อง แล้วตรงนี้เป็นมุมกล้องอย่างนี้นะมันดูง่ายนะ ตัดไม้ต่อไป ก็ไม่ได้ตกอาจจะตกนิดนึงนะครับเพราะคอมเครื่องนี้ก็เก่าแล้วนะฮะ ผมใช้มา ตั้งแต่ นานอ่ะ ก็ ก็ย่อมมีอาการแผ่วปลายกันเป็นเรื่องปกตินะก็ เดี๋ยวคอมเครื่องนี้ก็ ผมก็จะซื้อใหม่แล้วนะ ไม่ใช่คอมสิต้องเรียกว่าโน้ตบุ๊กนะฮะ ตอนนี้เราก็โอ้ มีละมีละ เฮ้ย ตอนนี้หินในตัวเราเหลือแค่ก้อนเดียวนะฮะ เราควรหาหินอีกก้อนแล้วก็ หาอาหารไปในตัวนะครับผม อ่าเจอพอดีเลย อาจจะเล่น ไม่นานนะเพราะว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ ทำให้ผม อาจจะแคสเกมน้อยลงไปอีกนะเนื่องจาก อย่างแรกเลยเอาตรงๆ ไปติด ติดเกมนะก็ไปเล่นเกมสารพัดที่กิจกรรมมันสนุกสนุกนะก็ยาวแล้วก็ผมเล่นลีดนะในเกมโมบ้าก็ ยาวจนกระทั่ง วันนี้นะก็วันวันที่อัดก็คือวันที่สิบนะก็เป็นซีซั่นพรุ่งนี้แล้วนะครับผมก็ ไม่ขอเผยแล้วกันว่าอยู่แถวไหน นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าได้คอมที่ ดูดีกว่านี้ก็จะอาจจะมาถ่ายให้ดูกันนะว่า ผมเล่นกากขนาดไหน <laughs> นะครับผม ตัดไม้ คงได้ประมาณสองต้น แล้วก็กลางคืนนะ ปึ๊บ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  โอเค เรา ตรงนี้ ตรงนี้สิพี่ แล้วก็ ไม้ไม้ ใส่ไปนะ สองอันพอละนะครับผม ตอนนี้เราก็สามารถอยู่รอด ในตอนกลางคืนได้นะ เขาบอกอย่างนะฮะ หลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าในกลางคืนของไอ้ Don't Starve นี่เป็นเป็นที่อะไรที่ สุดๆมากนะครับผม คือมันนรกอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าเล่นหลายคนนี่อาจจะมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ เหมือนมีชีวิตสำรองแหละสามคนถ้าเล่นสามคนก็มีสามชีวิตถ้าสำรองถ้าตายหมดก็ แมปก็จะทำการรีนะฮะถ้า ถ้าไม่มีรูปปั้นเกิดไว้นะก็ตามระเบียบนะครับ และแผนที่แบบเกมนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ โหดร้ายมาก <laughs> เราทำ pickaxe ไว้สำหรับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่า setting รู้สึกว่า item มันจะเบลอไปนิดนึง โอเคนะ อ่าตอนนี้เราก็ควรจะทำสิ่งนี้ อ่า ภาษาอังกฤษผมออกเสียงไม่ถูกนะฮะก็อย่าว่ากันนะผมก็เลยพยายามไม่ออกเสียงนะ จะเป็นการโชว์โง่โดยไม่จำเป็นนะ ก็ ทำอาหารไปนะ อาหารนี่สำคัญมากนะแล้วก็ อ่าความง่วงก็ด้วยนะครับผม อันนี้ทำอาหารแล้วนะฮะ อันนี้ใส่ไฟได้อย่างเดียวนะทำรู้สึกว่าจะไปทำ อะไรสักอย่างได้นะ เราก็ปลูกต้นไม้ไป ปลูกขี้ขวา sorry นะฮะ เพิ่งทำ intro เสร็จเมื่อกี้ก็มาอัดเลยนะก็ ไม่ได้อัดไม่ได้ cast เกม เกือบ เกือบสองสามเดือนนะก็ มันก็ต้องอยาก cast เป็นธรรมดานะ แต่หลายคนก็คง คิดว่าผมบินไปแล้ว ไม่ได้ลงคลิปเกือบ แทบจะสองเดือน แทบไม่เพิ่มจะเลยดีกว่า อีกแล้วเหรอ เป็นอะไรที่ไม่ชอบมากเลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำเตียงนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันทำยังไง ทุกอย่างในที่อ่า Don't Starve มีมีมาให้นี่คือ ทุกอย่างต้องใช้ไฟพริบทั้งหมดนะฮะถ้าไม่ใช้ไฟพริบก็เตรียมตัวบินไปสวรรค์ได้เลยนะครับผม อ่ะฮะตอนนี้เกม save แล้วนะฮะก็ เราเข้ามาทำการขุดหินตรงนี้ ก้อนนี้น่าจะดี กูคิดผิด กูคิดผิดใช่ไหม ขอทองหน่อยเร็วได้แล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีเอ่อผลไม้ นี่เป็นอะไรเบอร์รี่ใช่หรือเปล่า สะกดผิดสะกดถูกก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า แปลผมพอแปลได้นะแต่ว่า ตรงบอกออกมาเป็นคำพูดที่ทำไม่ได้จริงๆ ตอนนี้เราควรที่จะ เอ่อ วันนี้จะเก็บของตามป่าก่อนนะ ซึ่งตอนนี้อันนี้ก็ทำได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บของ ตามป่าไปก่อน วาร์ป ตอนแรกผมเป็นอะไรที่ตกใจมากนะวาร์ปเฮียเนี่ย วาร์ปเกมนี้เป็นอะไรที่ น่ากลัว โอ้โอ ตรงนี้ไม่เคยมาด้วยสิกลับดีกว่า ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยง พยายามจะไม่เสี่ยงครับเพราะตอนนี้ยังเล่นคนเดียวเลย ไม่โทษเซฟดีกูดู ทางนั้น ถ้าแปลไม่ผิดก็ ยังไม่น่าจะควรไปนะ กบเรายังไม่อยากมีเรื่องกับนาย เราขอโดเบอรี่นะ ตกปลาผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละที่ใช้ตกปลา ผมไม่รู้ว่าเวลา เพื่อนเข้ามาเล่นหรือ แมปมันจะเปิดให้ตามที่คนเป็น host หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อยากลองอยู่เหมือนกันแต่ว่า ท่านพวกนั้นก็ ยังไม่มีเงินซื้อนะช่วงนั้นไอ้พวกนั้นมันช็อต ช่วงเปิดเทอมนะก็ เป็นอะไรที่ ผมเข้าใจนะว่า มัน มันหลายอย่าง นะก็ อุ้ย อ่าพี่แอ๊ก ไปปรับปรับมุมกล้องอยู่ เวลาอัด frame rate จะตกนะฮะก็ไม่แปลกใจนะฮะว่า โอ้ การบันทึกวิดีโอของเครื่องนี้ก็เริ่มจะไปแล้วนะก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับว่าเครื่องนี้คงจะ อาร์ ไอ พี อีกไม่นานนี้ แคมป์ถาวรผมว่าผมจะทำเป็นแคมป์ที่นี่นะฮะ ใส่ไฟไป เราต้องทำอันนี้ก่อน ไม่น่าปลูกต้นไม้ไปใกล้ นะฮะแล้วก็ตามด้วย สิ่งที่ผมจำเป็นจำเป็นที่สุดนะตอนนี้คือกระเป๋า ของต่อสู้นี่ไม่รู้ว่าหาวิธีทำยังไง ต่อไปก็เชือกนะ ถ้าจำไม่ผิดใช้อะไรนะ อีกแล้วเลย ชักเกียดแล้วนะ นี่ยังแมงมุมนะฮะเป็นตะข่ายนะก็ จำไม่ได้อ่ะ รู้สึกว่า หินเรามีไม่พอสิ ต้องการล็อกนะเพื่อมาทำเป็นอัปเกรดเป็นไอ้นี่นะ ชื่ออะไรเอ่ย เพื่อ แล้วก็ต้องการทองอีก สองก้อนนะ ซึ่ง เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ไม้กี่อันนะ สี่อัน ไม้มียี่สิบไม่เป็นปัญหา texture มันดู เลขตัวเลขไม่ค่อยชัดเนี่ยมันดูเดี๋ยวผมไปปรับที่ภายหลังเอาอีกทีนะ ต่อไปสิ่งที่อาวุธที่เราต้องทำนะ หอกนั่นเอง จำเป็นมาก เฮ้ยกิ่งไม้จะหมดแล้วอะ แถวนี้จะมีไหม หนึ่งกิ่ง ตอนช่วงนี้ก็เจอตัวอะไรก็ให้วิ่งหนียกเว้นแมงมุมนะแมงมุมไหวอยู่ เฮ้ย เวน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  ลืมไปเลยเรื่องอาหาร พออยู่พออยู่พออยู่พอได้พอได้ พออยู่ได้อีกสักแป๊บนะฮะ ปล่อย frame rate เป็นอะไรที่บัดซบมากนะสำหรับเครื่องนี้ ช่วยไม่ได้นะเครื่องมันเก่าแล้ว ผมก็เข้าใจ เครื่องเก่ายังเล่นได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ใส่ไม้ พอพอจากกลางคืนแล้ว โอเค เพราะตอนกลางคืนเราแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ถือ เว้ยเว้ย อะไรอะแปลไม่ทัน เกมนี้จะใช้ไฟคลิปเยอะนะฮะก็เป็นเกมอินดี้ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบ แต่มันก็ยังมีความน่ากลัวที่แฝงมาอยู่นะ ส่วนใหญ่มันจะมาด้วยความตกใจนะซึ่ง เราสร้างกล่องมา เราควรจะอันนี้ไหม เราควรเก็บไว้พวกนี้เอาไว้ อืม เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้ากันอะไรกันนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องมีงานที่ต้องทำอีกนะฮะก็ งั้นก็ขอขอบคุณที่รับชมมากครับ สำหรับวันนี้ goodbye ครับ สวัสดีครับผม โอ้ยผิด